กลับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเงินล้านนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์แจ็คกี้นะคะเรียกได้ว่าเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยไปพอสมควรทีนี้ถึงเรื่องราวของโหงวเฮ้งเงินล้านกันบ้าง
ครับ ครับ ได้ครับ
นะคะ แต่ก่อนจะพูดคุยถึงโหงวเฮ้งนะคะ สิ่งนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหน้าเรานี่คืออะไรคะอาจารย์
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้
นี่นะคะแผ่นแดงๆ วงกลมแบบนี้
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นภาษาจีนเขาเรียกหล่อแกหรือหลัวผัน เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของซินแสที่จะใช้ในการประเมินฮวงจุ้ย
ค่ะ อืม
ฉะนั้นการที่จะรู้ได้ว่าบ้านหลังใดตำแหน่งโชคลาภอยู่ตรงไหนจะเสริมยังไงให้เฮงเฮงไปกี่ปีจะต้องทำอย่างไรบ้างต้องใช้เข็มทิศจีนอันนี้เป็นตัววัดคือถ้าเกิดเป็นซินแสต้องอ่านอันนี้ได้นะ
ค่ะ ถ้าใครมาบอกว่าเป็นซินแสนะมาดูบ้านแต่ไม่มีอันนี้
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือซินแสเลย ครับ ไม่ได้เลยเหมือนกับสถาปนิกเขาต้องมีไม้วัดของเขาเหมือนกับแพทย์หรือหมอที่ต้องมีที่ตรวจของเขาอันนี้ก็เป็นที่ตรวจบ้านเหมือนกันเพราะว่าเราถึงจะบอกได้ว่าบ้านหลังนี้ดีหรือไม่ไม่ดีไม่ดีอย่างไรจะหนุนไปกี่ปีจะส่งผลกับใครบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช้อันนี้ดูทั้งหมดเลย
อืม
จะวัดและคำนวณออกมานะครับ
ได้ผลตรงเป๊ะเลยอย่างนี้
ใช่ใช่อันนี้เป็นเอ่ออันนี้ของผมผมได้มาจากไต้หวันเลย
ค่ะ โอ้โห
ทบนางซำงวงเป็นของหายากมาก
ค่ะ
<laughs> นะครับสวยไหม
นะคะ เป็นของคู่บุญอาจารย์เลยว่าอย่างนั้นเลยนะคะงดงามมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ นะครับ ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ถึงเรื่องราวของโหงวเฮ้งบ้าง
นั่นแน่
อยากรู้มากๆเลยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยพักรายการเนี่ยก็พูดคุยกับอาจารย์เรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ครับครับ
แล้วก็น่าติดตามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับโหงวเฮ้งคนดัง
วันนี้จะเอาใครมาถามบ้างเนี่ย
คนแรกเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะคะเรียกได้ว่าชื่อดัง
โอ้โหนี่คนนี้สุดยอดนะ
ลิกาชิง
ใช่เป็นเอ่อต้องบอกก่อนว่าเอ่อโหงวเฮ้งของทุกท่านที่เรามาในรายการเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการต่อวงการโหงวเฮ้งซินแสมากๆเพราะเป็นใบหน้าตัวอย่างที่หายากและเป็นคนที่มีชื่อเสียงต้องขอในรายการฮวงจุ้ยเงินล้านต้องขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้คือท่านลีกาชิง
นะคะอาจารย์ ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดของฮ่องกง
อืม
อย่างของเมืองไทยเราเนี่ยนะครับก็คืออย่างท่านธนินทร์เจรวนนท์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่หลายคนให้การนับถือ
ค่ะ ค่ะ
ท่านธนินทร์เองยังนิยมชมชอบท่านลีกาชิงคนนี้เลย ถือเป็นไอดอลท่านธนินทร์เลยนะเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลแล้วก็โหงวเฮ้งดีมากท่านลีกาชิงเนี่ยนะครับเอ่อน่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็หน้าผากท่านสวยมากสังเกตดูช่วงโหนกแก้มกับจมูกเขารับกันเลยนะครับภาษาโหงวเฮ้งเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อ ซาซัวซาคือสามซัวคือภูเขาซาซัวคือภูเขาสามลูกถึงกันและตาท่านเนี่ยอูซิงมากอูซิงหมายความว่าตาดำดำสนิท
อ๋อค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
ขาวเนี่ยขาวชัดเจนแล้วก็เป็นบุคคลซึ่งหน้าเขาเนี่ยได้ลักษณะเขาเรียกอีอังคือหน้าสีชมพูออกมาเป็นลักษณะที่ถือว่าเป็นโหงวเฮ้งที่ดีมากผมเรียกว่าทีตีบ่อหนอเลยแหละแปลก็คือว่าฟ้าดินนี้ยังไม่เห็นคนที่สองเลย
อืม ค่ะ โอ้โฮ
แล้วผู้ชายที่หน้ารูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนใหญ่แล้วจะมีอำนาจมีอิทธิพลทุกคนอันนี้เขามีอำนาจในสายของนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของฮ่องกงยิ่งใหญ่จริงๆท่านหลี่คาชิง
ค่ะ อืม นะคะเรียกว่าทั่วโลกรู้จักเขานะคะรู้จักท่านเลยทีเดียว
นะครับ ครับ ครับครับ
นะคะ เป็นโหงวเฮ้งที่อาจารย์บอกว่าพบได้ยากมากๆเลย
ครับ หายากจะมีหายากหลายแบบอันนี้ก็เป็นหายากแบบหนึ่งเลย
นะคะ ค่ะ
นะครับ
มาดูท่านต่อไปดีกว่านะคะคุณผู้ชม เรียกว่าคนนี้นี่อยู่ในกระแสข่าวตอนนี้เลยนะคะสำหรับนักร้องชื่อดังอย่างวิทนีย์ฮูสตัน
ใคร โอ้นึกถึงมากเลยนะครับนี่เป็น
นะคะหลายๆคนบอกว่าระลึกถึงมากๆเลย
ใช่เป็นไอดอลของหลายหลายคนเป็นแรงบันดาลใจของคนที่อยู่ในวงการดนตรีหลายคน
ค่ะ แน่นอนค่ะอาจารย์
เอ่อขออนุญาตนิดนึงนะครับก็คือว่าท่านวิทนีย์ฮูสตันเนี่ยเป็นบุคเป็นสุภาพสตรีที่มีใบหน้ารูปไข่แล้วก็สิ่งที่เด่นที่สุดของท่านวิทนีย์ฮูสตันก็คือตาแล้วก็หน้าผาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นคนที่หน้าผากเนี่ยกลมและนูนเป็นหน้าผากซึ่งบ่งบอกถึงความสามารถที่เป็นเอกอุเอกอุนี่หมายความว่าเป็นความสามารถที่หาตัวจับยาก
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ตาเขาเนี่ยอู่ซิงมีประกายสวยงามมากและโหนกแก้มกับจมูกเขาสัมพันธ์กันเลยแต่คุณวิทนีย์ฮูสตันมาเสียชีวิตตอนอายุสี่สิบไปๆกับเกือบห้าสิบโหงวเฮ้งเดินอยู่ตำแหน่งปีกจมูกซึ่งปีกจมูกเขาค่อนข้างจะบาง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่รูปหน้าเขารูปไข่ประกอบกับหน้าผากที่โหนกอิ่มนูนแล้วก็โหนกแก้มที่รับกับจมูกและคางเป็นโหงวเฮ้งที่หายากหมายความว่าเออจะมีขึ้นมาอีกกี่คนก็ไม่รู้นะที่จะเป็นศิลปินที่จะเทียบกับท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าบวกความสามารถกับโหงวเฮ้งที่ดีของเขาทำให้เป็นวิทนีย์ฮูสตันเอ่อของของเขาเรียกว่าของผู้ทรงอิทธิพลของวงการเพลงซึ่งหายากก็เสียดายจริงๆนะครับนี่คือโหงวเฮ้งที่ดีอันหนึ่งแต่ว่าช่วงอายุเขาเดินถึงตำแหน่งที่ที่ตรงปีกจมูกประมาณสี่แปด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สี่เก้าแล้วปีกจมูกเขาค่อนข้างจะบางผมเคยเห็นรูปชัดๆแหละ
อืม
นะครับก็ก็นึกถึง
ค่ะ
นะครับ
นะคะอาจารย์ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครมีจุดบอดหรือว่าข้อเสีย
ครับ
ในตรงตำแหน่งนั้นในช่วงอายุนั้นเราควรระมัดระวังอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ถูกต้องถูกต้องคือแต่แต่ละคนก็จะมีมีจุดที่เอ่อบกพร่องหรือเด่นต่างกันไปถ้าถามว่าคนปีจมูกบางจะเป็นจะมีปัญหาตอนช่วงอายุอายุตรงนี้ทุกคนหรือเปล่าก็ต้องดูอวัยวะส่วนอื่นด้วยว่าอวัยวะส่วนอื่นเขาหนุนไหมเช่นถ้าเกิดปีจมูกเขาบางแต่โหนกแก้มเขาหนุนหรือตาเขาสวยหรือคิ้วเขาสวยมันก็จะทำให้ตำแหน่งนั้นมันมันเขาเรียกว่ามีความ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
balance กันทำให้มันมีอิทธิพลน้อยลง
เรียกได้ว่าต้องดูหลาย ๆ ส่วนประกอบกันด้วย
โหงวเฮ้งนี่เป็นเรื่องละเอียดคือบางทีจะดูเฉพาะจมูกดูปากอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูหน้าทั้งหน้าก่อน
ค่ะ อืม
แล้วค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งเป็นเป็นศิลปะ ที่สุดยอดอันหนึ่งเลยโหงวเฮ้งเนี่ย
นะคะต้องใช้ศิลปะในการดูแล้วก็ละเอียดอ่อนมากเลยทีเดียว
<laughs> นะครับนะครับ ใช่นะครับ
ค่ะ มาถึงใบหน้าคนดังคนต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
ใครโอ้
สำหรับนักแสดง โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะคะ
มาเลยนี่ก็สุดยอด
มิสเตอร์บีนนะคะหลายคนรู้จักเขาในชื่อนี้นะคะ
นะครับอ่าโรแวนอือ
หรือว่าคุณโลแวน แอสคิสันนั่นเองค่ะ
ฮะ พยัคฆ์ร้ายสนสุนกากใช่ไหม <laughs> กากผมยังดูดูตั้งหลายรอบนะครับ
อ่าสุดศูนย์กลางนะคะ ค่ะ
สังเกตดูท่านนี้นะครับเอ่อน้องน้องออมดูนะว่าเขาเป็นคนที่หูสวยมาก
อืม
หูเขาใหญ่และติ่งหูเขามีเนื้อ
ค่ะ
ตาเขาก็อู่ซิงคิ้วเขาเนี่ยยาวสุดหางตาคนจีนเขาเรียกลากก่วยงั่งลากก่วยงั่งคือยาวสุดหางตา
อ๋อ ค่ะ
คือนักแสดงทุกคนที่จะมีชื่อเสียงและมีความโด่งดังที่ยาวนานตาต้องสวยและคิ้วต้องยาว
อืม
อีกอย่างนึงคือท่านเนี่ยจมูกยาว
ค่ะ
จมูกเขาสวยมีคนถามผมว่าอย่างนั้นฝรั่งจมูกยาวทุกคนก็มีชื่อเสียงทุกคนสิผมตอบเลยว่าไม่ใช่คุณไปดูเถอะไม่ใช่เป็นจมูกยาวทุกคน
ค่ะ
และจมูกก็ไม่ได้มีเนื้อทุกคน
อืม
อันนี้เนี่ยหน้าคิ้วเขากับจมูกเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์
ค่ะ
คืองานที่เขาทำอยู่ต้องมีพรสวรรค์นะถ้างั้นทำได้ทุกคนถูกไหม
จริงค่ะอาจารย์
น่าถูกไหมถ้าเกิดไม่ไม่ต้องใช้พรสวรรค์ทำได้ทุกคนแต่เนี่ยเขาเป็นใบหน้าที่มีพรสวรรค์คือโหงวเฮ้งที่ดีประกอบกับความสามารถของเขาทำให้เขาเป็นมิสเตอร์บีนที่เราดูกันตั้งแต่ยังอายุน้อยปัจจุบันนี้ยังสุดยอดอยู่
นะคะ แล้วเขาต้องแสดงคนเดียวเท่านั้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใครทำก็ไม่เหมือนอ่ะเออมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันยากที่จะลอกเลียนแบบอันนี้คือสุดยอดของโหงวเฮ้งอีกคนแล้วตาเขาจะเป็นคนที่ตาขี้เล่นเห็นไหม
ไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ
นั่นคือตาเขามีแววประกายที่สวยงามเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากตามหลักโหงวเฮ้ง
อืม ค่ะ
คือใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดโหงวเฮ้งดีแต่ตาบอดมักบอดซิงตาไม่ค่อยมีกำลังนะมันก็ดีได้พักเดียวแต่ถ้าเกิดว่าโหงวเฮ้งดีตายิ่งสวยยิ่งสุกด้วยยิ่งดีตาสวยคืออะไรตาเปรียบเสมือนอัญมณีแม้จะเล็กขอให้มันวาวแล้วมันเฉ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยอันนี้ต้องกดไลค์ให้เลย
นี่เลยนะคะขึ้นไลฟ์มาเลยทันที
<laughs> นะครับ นะครับ
อาจารย์คะสำหรับคนที่มีดวงตาที่ไม่ได้แววแววเปล่งประกายแวววับขนาดนั้น
ครับ
มีวิธีการไหมคะอาจารย์ช่วยกันหน่อยได้ไหมคะ
คือ ตาเนี่ยหน้าต่างของหัวใจนะตำราของตักมอเนี่ยให้ความสำคัญกับตาถึง
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยก็ยังให้ประมาณ
โอ้โห
สี่สิบ กว่าเพราะบนอวัยวะบนใบหน้ายังมีอีกหลายอย่างให้เรามามาพิจารณาคนที่ตาไม่ดีเนี่ยหมายความว่าตาไม่ค่อยเชงนักไม่ค่อยใสนักเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาที่เขามีในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่ผมจะแนะนำคือให้เขาพักผ่อนมากๆให้หยอดตาแล้วก็ให้พยายามที่ไปเสริมบุญบารมีให้พยายามไปไปไหว้สักการะสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีบารมีเพราะเราผูกพันกับสิ่งนี้มาตั้งแต่เล็กจนโตและรุ่นผู้ใหญ่เขาไหว้มาแล้วดีทำไมเราจะไม่ไหว้
ค่ะ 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 จริงค่ะอาจารย์
นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดที่ควรทำ
ค่ะ
นะครับ
นะคะ โอ้โห ใบหน้าแต่ละคนมีเอกลักษณ์
สุดยอดไหม
แตกต่างกันออกไปอาจารย์
เออนึกไม่ถึงใช่ไหมว่าทำไมเออบางทีเราเห็นได้ทำไมคนนี้นี่แหละเรามาแยกย่อยดูและท่านผู้ชมทางบ้านถ้าใครมีหน้าตาเหมือนคนที่เราบอกไม่ว่าจะเป็นจมูกคล้ายหรือคิ้วคล้ายหรือตาคล้าย
จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละคุณก็มีข้อดีอย่างตามที่ผมบอกเลย
โอ้โฮ นะคะใช้หลักการได้เดียวกันเลยทีเดียว
นะครับ หลักการเดียวกันเลย
เอาละค่ะ โอ้โฮ เริ่มสนุกแล้วก็
สนุกไหม <laughs> นะครับ
เริ่มสนุกนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยท่านต่อไปเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนดังค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมือกีตาร์โปรดิวเซอร์ของเมืองไทยสำหรับคุณคนนี้เลยนะคะ
โอ้โห
หมูคาไล คาลาโดสโคปอา
คนนี้เป็นไอดอลของมือกีตาร์ที่ของเมืองไทยทำไมถึงต้องมีรูปท่านนี้ขึ้นมาผมจะบอกว่าคุณหมูหรือพี่หมูไคโดของน้องๆมือกีตาร์เนี่ยเป็นคนที่จมูกยาวและจมูกสวยมาก
ค่ะ จุดเด่นของเขาตรงจมูกเลยค่ะอาจารย์
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆ
ค่ะ
เขาเล่นดนตรีมาตั้งแต่สมัยโอ้โหคุณอิทธิพลังกูนี่ผมพูดตรงนี้ปุ๊บทางบ้านรู้แล้วผมอายุรู้แล้วเนี่ย
รู้อายุอาจารย์เลยล่ะค่ะ <chuckles>
แต่เพราะว่ามันนานมากแต่เราหลุดปากพูดไปแล้วนะไม่เป็นไรนะนะครับคือเขาเก่งมากแล้วก็เขาเป็นคนที่เป็นมันสมองแห่งค่ายเพลง
ค่ะ ค่ะ
เป็นผมใช้คำว่าศิลปินดีกว่าเป็นศิลปินเลยเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถในด้านในด้านดนตรีสูงมากด้านกีตาร์แล้วก็คุณหมูไคโดพี่หมูไคโดเนี่ยเป็นคนที่ช่วงช่วงจมูกเขายาวและผมเคยสังเกตดูนะเขามีเส้นนี้ที่ยาวด้วยคือเส้นหัวเหลง
อืม ค่ะ
ผู้ชายที่เส้นตรงนี้ยาวดีมากหมายถึงว่าความสามารถและสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยยังนำไปใช้ประโยชน์ให้กับคนรอบข้างและกับตัวเขาเองได้อีกยาวนาน
ค่ะเส้นที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นะครับ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นรูปร่างบอกว่า
มันจะเป็นเส้นร่องจมูก
เส้นร่องจมูกนะคะ ตรง
สำคัญมากเส้นนี้
ร่องแก้ม บางคนบอกว่าไม่อยากจะมีเลย
ใช่
ดู ดู ดูแล้วหน้าแก่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่ายังไงนะคะ
สุดยอด
สุดยอดเลย
คือถ้าผู้ชายตรงนี้ยิ่งชัดยิ่งลึกนะเราอยู่ห่อยิ่งดีแต่ผู้สุภาพสตรีห้ามชัดเกินไปถ้าชัดเกินไปส่วนใหญ่เป็นไม้
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
ห้ามชัดเกินไปคือชัดเป็นร่องเลยไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเส้นนี้ยาวแล้วเนี่ยให้มันยาวลึกไปเลยห้ามเข้าปากถ้าเข้าปากเนี่ยหมายความว่าตอนแก่ตัวสุขภาพไม่ดีคนจีนเขาเรียกกิมจั๊วหยิบให้คืองูทองเลยเข้าปากสมัยโบราณเขาบอกจะต้องอดตายแต่สมัยนี้ก็หมายความว่าสุขภาพไม่ดี
ไม่ได้เลย ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมนะครับ
อาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าจมูกสวยมาก อย่างไรที่เรียกว่าจมูกสวยคะอาจารย์
เป็นคำถามที่ดีมากคือหนึ่งจมูกมีอิ่มมีเนื้อคำว่ามีเนื้อคืออะไรคือปลายจมูกดูกลม
ค่ะ อืม
ปีกจมูกมีเนื้อคำว่าจมูกที่ดีคือดูแล้วต้องดูแล้วมีเนื้อเนี่ยครับดูจมูกเขาสวยเห็นไหมใหญ่กลมเลยเห็นไหมฮะภาพนี้ยิ่งชัดเจนมากนะครับจมูกเขากลมปลายจมูกเขามีเนื้อและคนจมูกยาวๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีพรสวรรค์
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสันจมูกเนี่ยคนจีนเขาเรียกเหล่งซัวเหล่งซัวเก่าเทียนเท้งแปลว่าเขามังกรทะลวงถึงฟ้าท่านนี้ก็ตำแหน่งจมูกสันจมูกเขาตรงขึ้นไปข้างบนหมายถึงความสามารถที่หาคนเทียบยาก
ค่ะ อืม โอ้โฮ นะคะ
ถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็หมายความว่ารุ่งเรืองมากคืออยู่สายไหนก็รุ่งเรืองสายนั้นน่ะ
เรียกได้ว่าเก่งไปทางด้านนั้นเลย มีพรสวรรค์ด้านนั้นเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้เราดู โอ้โฮ มีตั้งแต่หน้าผากนะคะอาจารย์
โอ้โห
ใบหู แล้วก็ยังมีจมูกอีกด้วย
ใช่โงเ่เฮงนี่ดูกันยันน้ำเสียงท่าเดินสะโพกก้น
บุคลิกท่าทางได้หมดเลย
ท้อง ได้หมดเลยเห็นปุ๊บสามารถจะอ่านได้เลย
โอ้โฮ นะคะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะ คนต่อไป คนนี้ก็โด่งดังไม่แพ้กัน
โอ้โหพี่เรน
นี่
นะฮะ
นะคะ ขึ้นมาเลยโบกมือ bye bye แบบนี้นะคะพี่เรนจากประเทศเกาหลีแล้วโด่งดังไปทั่วโลก
นะนะครับ ปัจจุบันก็ยังดังอยู่อ่ะเหลือเชื่อ
กระแสไม่มีตกเลยนะคะ
นะครับ คุณเรนนี่คุณน้องออมดูนะเขาเป็นคนที่จมูกเออหูเขาสวยมากนะหูเขากลางคนหูกลางเนี่ยนะครับเออจะหูกลางหรือหูแนบก็แล้วแต่แต่หูจะต้องดูแล้วมีเนื้อนั่นคือสัญลักษณ์ของหูที่ดีแล้วหูเขาเป็นคนที่มีเนื้อคนหูกลางเนี่ยจะโด่งดังมีความสำเร็จได้ต้องทำอะไรที่ทำสู่คนรอบรอบข้างคือคนหูกลางถ้าเกิดเก็บตัวจบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คนหูกลางต้องพยายามออกพบผู้คน
จะมาเหนียมอายไม่กล้าแสดงออกอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ไม่ได้เลยจบเลยคนหูกลางคนหูกลางต้องพยายามทำอะไรเพื่อสาธารณชนให้คนเห็นเยอะๆนะครับแล้วเขาก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆแล้วคุณเรนเนี่ยถ้าเกิดดูให้ดีนะครับเขาเป็นคนที่ตาสวยมากตาเขาอูซิงมากคือตาเขามีแววแห่งความสดใสในชีวิตอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นตาคนที่มีความสำเร็จมีชื่อเสียงและอีกอย่างซึ่งหลายคนจะมองข้ามไปคือปากเขาเขาเป็นคนที่ปากบนปากล่างสวย
ค่ะ อืม
คือหน้าคนเราเนี่ยนะถ้าเกิดโหงวเฮ้งอย่างอื่นธรรมดานะแต่ปากสวยนะผมบอกเลยว่ารวยได้ทุกคน
ค่ะ โอ้โฮ
สุดยอดไหมปากสวยคืออะไรอยากรู้ไหมเออปากบนปากล่างเท่ากันปากออกเป็นสีชมพูมีเส้นที่ปากนี่คือองค์ประกอบของปากที่สวยปากแดงดุจทาชาติและผู้ชายปากแดงหรือปากสวยมักจะได้ภรรยาที่สวยด้วย
อยากรู้ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ คุณหนุ่มๆนี่ไปทำปากแดงกันเป็นแถวเลยนะคะ
<laughs> นะครับนี่เป็นไงล่ะเห็นไหม
ค่ะ นะคะเห็น
นะฮะ
ยิ่งเห็นมุมนี้ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่าปากสวยมากๆค่ะ
ปากนะ นะครับ แล้วเขามีหว่างคิ้วกว้างด้วยคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหว่างคิ้วต้องกว้างทุกคน
อืม
หว่างคิ้วก็กว้าง
จริงไหมคะอาจารย์ที่เขาบอกว่าหว่างคิ้วแคบเนี่ยเป็นคนใจแคบเอ๊ย
มีส่วน
มีส่วนเหรอคะ
คือคนที่หว่างคิ้วกว้างเนี่ยนะครับเวลาคิดอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วไปลงมือทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายส่วนคนที่หว่างคิ้วแคบหรือหว่างคิ้วชิดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วปัญหายังมาหรือจะเป็นคนที่คิดและวนเวียนกับปัญหาแต่มีอะไรที่ดีจะบอกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
น้องออมก็เป็นคนที่หว่างคิ้วกว้างนะ
อ๋อดีใจเลยนะคะ
<laughs>
อาจารย์คะถ้าเกิดคนหว่างคิ้วแคบนี่เรากันคิ้วได้ไหมคะอาจารย์
ถอนเลย
ถอนเลยได้นะคะอาจารย์
ถอนเลยถอนเลย
วันนี้เจ็บกันเป็นแถวเลยนะคะถ้าเกิดคนหว่างคิ้วแคบ
นะครับถอนเลยต้องยอมเลย
อ่ะละค่ะสำหรับหนุ่มเรนต่อไปนะคะ แต่ยังมีอีกหนุ่มๆนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ายังมีชื่อเสียงอยู่แม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วสำหรับคุณโจ้วงพอส
เออ โอ้โหคนนี้สุดยอดเอาละอืม
อันที่ เรียกได้ว่านะคะ เพลงของเขานี่ติดตาตรึงใจ
นี่ผมชอบมากอ่ะผมผมบอกให้ฟังนี้มีครั้งหนึ่งนะผมไปอ่านหนังสือเป็น magazine นะครับที่เกี่ยวกับวิจารณ์เพลงเขาพูดขึ้นมาว่านักร้องเมืองไทยนะครับผมได้ยินมานะได้อ่านมามีอยู่สามคนที่ร้องเพลงอะไรก็เพราะ
ค่ะ อืม
คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าพี่เบิร์ดธงชัยอันนั้นผมเห็นด้วยเลย
ค่ะ อันนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครปฏิเสธเลย
ค่ะ
สองคุณป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกธนชัยอุชินก็เขาก็ร้องเพลงอะไรก็เพราะจริงๆอ่ะ
อืม แล้วเป็นสไตล์เขาด้วยค่ะ
ใช่ ท่านที่สามคือท่านเนี้ย
อืม
คุณโจ้วงพอส
ค่ะ
เขาเคยเอาเพลงของเขามีอยู่ชุดหนึ่งเขาเอาเพลงเอ่อเพลงเก่าๆเพลงน้ำตาแสงใต้มาร้องชื่อชุดเอ่อโจ้ซิมพลีหรือผมไม่แน่ใจนะร้องเพราะมาก
ค่ะค่ะ อืม
แต่คุณโจ้เนี่ยสังเกตนะฮะว่าเขาเป็นคนหน้าผากกว้างเขาเป็นคนที่มีความคิดมีความจินตนาการสูงและเขาเป็นคนที่มีเขาเรียกมีไอเดียดีแต่ถ้าเกิดสังเกตให้ดีจะเห็นว่าคุณโจ้วงพอสเนี่ยเป็นคนที่ในตาเศร้า
ค่ะ อืม
ในตาเขาเศร้าตาเขาโศกก็ทำให้เขาจากไปก่อนวัยอันควร
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้หลายคนก็ยังนึกถึงเขาอยู่เพราะเขาร้องเพลงเพราะแล้วก็เป็นศิลปินที่ที่อยู่ในดวงใจใครหลายคน
ค่ะ จุดเด่นของเขาคือตรงหน้าผากใช่ไหมคะอาจารย์
หน้าผากเขาสวยมากหน้าผากเขากว้างสวยแล้วก็หูเขาก็สวยคุณโจ้นี่ชนะการประกวดโค้ก Music Award มานะ
ค่ะ
แล้วมาทำเนี่ยเป็นวงพอสถือว่าสุดยอดก็คือมีตาเขาแหละที่โศก
อืม ค่ะ
ตาเขาค่อนข้างโศกตาเขาเศร้า
อาจจะต้อง ระมัดระวังในช่วงเวลาช่วงวัยนั้นด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่คือบางทียังอายุต้องไม่เดินถึงตาหรอกถ้าเกิดตาโศกส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดอวัยวะส่วนอื่นไม่ค่อยหนุนด้วยก็จะอายุไม่ค่อยยืนนัก
ค่ะ อืม นะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ
นะครับ
ท่านต่อไปค่ะ เรียกได้ว่าหนุ่มๆนี่กรี๊ดกราดเกรียวกราวแล้วค่ะสำหรับผู้ที่มาเล่นแดจังกึม
ใครเอ่ย โอ
อ่า สาวลียองเฮคนนี้
้ สุดยอดไหมล่ะเนี่ยดูโง่เฮงเถอะหน้าเขาเนี่ย
ค่ะ อาจารย์คะ ใครจะหน้าเหมือนลียองเฮบ้างคะอาจารย์
<laughs>
เรียกได้ว่า โอ้โห ทำศัลยกรรมแบบไหนยากค่ะ
เออ ผมจะแนะอะไรให้ดูน้องออมสังเกตไหมว่าหูเขาอยู่สูงกว่าคิ้ว
จริงค่ะอาจารย์
ปลายหูก็อยู่สูงกว่าคิ้วแล้วไม่เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคนที่อยู่ปลายหูอยู่สูงกว่าคิ้วเนี่ยจะมีชื่อเสียง
ค่ะ อืม
จะมีชื่อเสียงในตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วเขาเป็นคนที่หว่างคิ้วกว้างมากเห็นไหมหว่างคิ้วเขากว้างมากหน้าผากเขาสวยรูปหน้าเขาดีตาเขาอู๋ซิงเขาครบหมดเลยบนหน้าเขาอ่ะ
ค่ะ ตรงเป๊ะทุกอย่างอ่ะอาจารย์
เขาจะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ถึงแม้ว่าสมมุติว่าเขาจะเล่นหนังน้อยลงเขาไปอยู่ในวงการใดหรือแต่งงานมีครอบครัวเขาก็จะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ในแบบที่ชีวิตเขาเป็นเพราะตาเขาเป็นคนมีความสุข
อืม หน้าเขาก็ดูสวยใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขค่ะอาจารย์จริงค่ะ
มีความสุขเพราะตอน ใช่ไหมตอนนั้นตอนหนังที่เขาเล่นเนี่ยมัน
ดังมาก
คนดูติดกันงอมแงมเนี่ย
ค่ะ นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสาวๆอีกคนหนึ่งที่ โอ้โห อิจฉากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ครับ
มีโหงวเฮ้งที่ดีขนาดนี้ อีกคนนึงค่ะที่จากไปแล้ว น่าเสียดายมาก แต่ว่าคนยกย่องในฐานะที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างสตีฟ
ใครอ่ะ ครับ
จ็อบส์ค่ะ
โอ้โหนี่ก็สุด อ๋อแต่ท่านนี้ก็มีเรื่องอธิบายให้ฟังคือท่านสตีฟ จ็อบส์นะครับสังเกตดูว่าท่านนี้ก็เป็นไอดอลของหลายคนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคนที่มีแววตาที่มุ่งมั่นมากคือคนที่จะทำผลิตภัณฑ์สินค้าได้ออกมา top สิบ ขนาดเนี้ย ไม่ใช่คนธรรมดาหรอก
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่ไอ สิ่งของของธรรมดาธรรมดาหรอกคือต้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ
อืม ค่ะ
ตาท่านมีความมุ่งมั่นมากแล้วอีกอย่างที่เห็นก็คือว่าช่วงหน้าผากท่านสวยหน้าผากท่านสูงจึงเป็นคนที่มีไอเดียที่บรรเจิดมีความคิดอะไรก็แล้วแต่จะคิดได้ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านและดูให้ดีหูสูงกว่าคิ้วเห็นไหม
ค่ะ
อ่าเป็นคนซึ่ง
อีกท่านหนึ่งแล้วนะคะอาจารย์
มีมีชื่อเสียง
ค่ะ
นะครับแต่อายุของท่านเนี่ยที่ไม่ยืนนักเนี่ยเพราะว่าสังเกตดูนะครับจมูกท่านค่อนข้างจะคม น้องออมดูตามผมนะจมูกค่อนข้างจะคมแล้วช่วงที่อายุท่านท่านที่ท่านเสียชีวิตไปก็เดินถึงช่วงจมูกช่วงตรงนี้แหละ
ค่ะ อ๋อเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังด้วยช่วงนั้น
นั่นแหละ ใช่ก็คือท่านก็เสียไปอย่างที่คนทั้งทั้งโลกอะไร
จริงค่ะอาจารย์
เป็นเป็นบุคคลที่ถือเป็นอัจฉริยะบุคคลท่านหนึ่ง
แต่ทำให้เราได้เห็นใบหน้าของคนที่มีโหงวเฮ้งที่ดีอีกคนนึงนะคะ
ใช่ใช่ตาท่านมีความมุ่งมั่นมากอ่ะ
ค่ะ
ผมอ่านประวัติเลยคือวันวันหนึ่งท่านขลุกอยู่กับการทำอะไรพวกนี้นะอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่งทำจนสำเร็จ
ค่ะ
ธรรมดาที่ไหนเนาะ
ส่อมาทางแววตาเห็นได้อย่างชัดเจนเลยบุคคลทั่วไปรู้เลย
ใช่ ใช่ตามุ่งมั่นเหลือเกิน
นะคะ ค่ะ
นะครับ
นะคะอีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
นะครับ
ท่านต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในแวดวงของดนตรีนะคะ แล้วเป็นคนไทยดังระดับโลกค่ะ
ดังระดับโลก
ถูกต้องค่ะ สำหรับ เอ่อ คุณบัณฑิต อึ้งรังสีค่ะ
นี่ก็สุดยอดโหงวเฮ้ง
ชื่อดังจริงๆอาจารย์ค่ะ
นะครับ ผมเคยบอกไว้หลายครั้งว่าสุภาพบุรุษนะครับใบหน้าที่ดีที่สุดคือใบหน้าสี่เหลี่ยมที่มีเนื้อหรือใบหน้าทรงกลมท่านบัณฑิตเนี่ยนะเป็นคนใบหน้าสี่เหลี่ยมเลยเห็นไหมสี่เหลี่ยมเลยสี่ปังโทเลยแล้วมีเนื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและเป็นคนที่แววตามุ่งมั่นมากมีชื่อเสียงมีความสำเร็จคือประกอบคือนี่คือเรื่องของโหงวเฮ้งความสามารถเนี่ยเป็นเรื่องการฝึกฝนเขาบอกไว้แล้วว่าเขาซ้อมเยอะ
ค่ะ อืม จริงค่ะอาจารย์
แต่เรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยคือผมดูแล้วเนี่ยเป็นสุดยอดโหงวเฮ้งที่ที่หายากอีกคนหนึ่งและเป็นคนที่มีหน้าผากกว้างเห็นไหมฮะหน้าผากสูงและกว้างเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความอดทนไม่ยอมแพ้หมายความว่าอะไรที่มันยากเขาไม่กลัวเขากล้าที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็เป็นไอดอลของคนหลายๆคนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตและอีกอย่างหนึ่งผมจะให้สังเกตนะครับว่าเขาเป็นคนที่มีปากที่สวยด้วย
ค่ะ
ปากบนปากล่างเขาเท่ากันหมายความว่าเขาไม่ดังธรรมดา
อืม
ดังระดับโลก
โอ้โฮ นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเลย ลักษณะดีอยู่ตรงปาก
ใช่ปากแล้วก็ช่วงหน้าผากเขาใช่
นะคะมีปากดีดี มีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่เป็นไงดูเริ่มดูเป็นเริ่มดูได้เลยนะเนี่ย
โอ้โฮ เริ่มสนุกสนานเลยนะคะคุณผู้ชม
เก่งมาก
แล้วคุณออมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านได้ข้อมูลได้ความรู้ไปด้วยนะคะสำหรับการดูโหงวเฮ้ง
นะครับ ครับ
ท่านต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนักเขียนชื่อดังของเมืองไทย
โอ้
สำหรับคุณสมคิด คุณสมคิดนะคะ ระหว่างกูลนั่นเองค่ะ
นะครับท่านนี้เนี่ยก็เป็นสุดยอดอีกคนหนึ่งหนังสือท่านที่เขียนออกมาเนี่ย
อืม
best seller
ค่ะ
เขียนออกมาจะสามสิบกว่าเล่มแล้วมั้งแล้วก็เป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้สำนวนอะไรที่มันแปลกกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงอ่ะ
เออสโลสโลแกนเขาจี้มากอ่ะเขาบอกว่าวลีกวนวลีกวนตาวาจากวนเออนี่คือคือสโลเออนี่คือวลีของเขา
แล้วตรงใจกับเรา ค่ะ ละไว้แล้วกันละไว้แล้วกันค่ะ
แล้วก็คุณสมคิดนะครับเดี๋ยวขอภาพอีกครั้งนะครับผมคุณสมคิดระวางกูลเนี่ยนะครับเป็นคนที่คิ้วเขาชัดมากคิ้วเขาชัดมากหน้าผากสูงและกว้างเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดเห็นไหมฮะแล้วตาเขาเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นประกอบกับคิ้วเขาชัดเจนมากหว่างคิ้วเขากว้างคิ้วเขาลากก่วยง่างคือยาวสุดหางตาประวัติในชีวิตเขาเนี่ยต่อสู้มากๆเลยเขาบอกว่าสมัยเด็กๆนี่เขาต้องแย่งข้าวหมากินนี่คือประวัติชีวิตเขาผมเชื่อเพราะว่าหูเขาเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หมายถึงช่วง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม มีเนื้อใช่ไหมคะอาจารย์
ช่วงอายุยังน้อยของเขาแต่ช่วงหน้าเขาดีมากแต่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับคนที่โง่เอ่อคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
หน้าตามันจะดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติคุณสมคิดระวังกุลเมื่อก่อนเป็นคนผอมและหน้าเขาตอบหน้าเขาไม่ได้มีเนื้อและอิ่มขนาดนี้
ค่ะ อืม
นี่คือหน้าเขาสุดยอด
ค่ะ
หน้าเขาดีแล้วก็มีความสำเร็จสูงแล้วเขาเป็นคนที่กล้ากล้าบ้าบิ่นไม่ค่อยเหมือนใคร ซึ่งก็เป็น character เขา
นะคะ
ซึ่งถือว่าสุดยอดคนหนึ่งรายการฮวงจุ้ยเงินล้านกดไลค์ให้เลย
กดไลค์อีกแล้วค่ะอาจารย์
นะครับชัวร์ปาร์ตเลยโหงวเฮ้งดีมาก
ค่ะ นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าแต่ละท่านนะคะ
<laughs> นะครับ
อยู่ในทุกๆวงการเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องบ้างล่ะ
ใช่
นักเขียนด้วยนะคะ
ครับ
อยู่ในวงการดนตรีซะเยอะเลยทีเดียวนะคะวันนี้รู้กันเลยค่ะสำหรับโหงวเฮ้งคนดัง
ครับ
แต่ก่อนที่จะปิดท้ายสำหรับช่วงนี้ อาจารย์มีคำถามด้วยนะคะ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าข้างหน้าออมเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่จะได้รับของรางวัลไปสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะสำหรับปาโลนาทองคำนี้นะคะตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ
ครับ นะครับ
เรียกได้ว่าเสริมดวงกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ใช่เป็นของหายากแล้วก็เบิกเนตรแล้วด้วย
อื
นะครับคำถามถามว่า
ม ค่ะ
ผู้ชายนะครับที่หน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ
นะครับดีอย่างไร และคิ้วที่สวยดูอย่างไร
ค่ะ
ปากที่สวยดูอย่างไรผมเอายากหน่อยเพราะว่า
ยากจังเลยอาจารย์
แต่คุณเชื่อว่าที่เนี่ยตอบได้ทุกคนเลย
ค่ะ โอ้โห
แฟนๆรายการนี้เก่งมากผมพยายามคิดให้ยากเขาตอบได้หมดอะ
นะคะ
นะครับเอาคิ้วสวยดูอย่างไรแล้วก็ปากสวยดูอย่างไรผมอธิบายไปหลายคนแล้วนะในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะให้ยกตัวอย่างขึ้นมาแล้วถ้าเกิดตอบเรื่องหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ยิ่งดีอ้าว
คิ้วปากแล้วก็รูปหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะคุณผู้ชมโทรเข้ามาได้ค่ะ
ใช่ ครับ
ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ ถึง ห้า นะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาตอบคำถามกันค่ะ